ไปช่วยน้องๆสุดแรงของพี่แล้ว
กับหลายคุก
เดี๋ยวจะเอาดวงไปเหมือนเดิม เพิ่มโชคเพิ่มโชค ปานกลาง
โชคร้ายอะดิไม่ว่า
อืมเสียดายพี่อ้นไปทำงานละอดจุกด้วยกันเลยพี่อ้น กว่าผมจะกลับมาจุกได้ก็ดึกๆอ่ะตอนนั้นพี่น้าคงเล่นฮอนอยู่มั้งน่ะดูทรง
มัน เอ้ย
ฉันหมั่นไส้ฉันจะเอาฟาร์มไป
จริงดิ
อือฮึ
เอาฟาร์มไปเจอกดเฟสบันไลอีกแล้ว
เอ้ยถ้าโกเฟสสเตลมาแมวขึ้นมาพี่
ไม่ขึ้นครับ
อืมโคตรแย่สู้โกเฟสยากจัง
เอ๊ะ ขึ้นมั้งจะไม่รู้มันขึ้นมั้ง
ที่ฆาตกรมันมอง มันนับฆาตกรมองมาทางทิศเรา
ขึ้นแหละ
มันไม่ได้นี่ไม่ใช่
ขึ้นแหละขึ้นแหละอืม แต่ว่า ตาดำ
ตาดำทำไมหรือ
เดอะฟิกเดอะพิกอีกแล้วเดอะพิกอีกแล้ว เจอเดอะพิกอีกแล้ว
อืมเอาด่าน
กูเหนื่อยแล้วเดี๋ยวพลิกอีกแล้ว
ด่านไล่ไปซะด้วย
โอ้เรียบร้อยแล้วข้าวโพดใช่ไหม
เออฮะ ได้ใจอีกันแน่นอน
อ่ะพี่นายรู้ยังดัดอะไรครับโพดเจอเหรอ
ไม่พี่เอาพี่เอา perk พี่เอาไอ้นี่ไปเครื่องเอ่อเครื่องรางเครื่องรางด่าน
อ๋อ
โอ้ยเรียบร้อยซุ่มทั้งเกม
ตายแล้วพี่นายพาเพื่อนแย่อีกแล้วพี่นาย
โอ้แย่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 
โอ้ไม่นะฟา
โอ้ โห
ฟาจริงด้วย
ข้าวโพดทั้งนั้น
ตายแล้วตายแล้วตานายโอ้เกิดคนเดียวได้กูเหงาเหงาเลย
ไอหมูใช่ไหม
อืมเผชิญหน้าเดี๋ยวพี่มันบอกอยู่
ไม่เป็นไรหรอกตัวมันเตี้ยมันมองไม่เห็นหรอก แอบก่อนดับแตะแอบก่อน
อ่ะ
แอบก่อนแม่บอกให้แอบก่อน ยังละอ่อนยังสาวลูกหลาวอย่าไปแอบก่อน
มันน่าจะซุ่ม
ผมก็แอบแล้วผมแอบแล้ว
อ่าสบายใจได้แล้วนะสบายใจได้แล้วนะ
แต่ปั่นเลย
โอ้ยใครโดนใครโดนไล่วะเนี่ยเพื่อนโดนไล่ อยู่กับเพื่อน
สุรพจน์สุรพจน์สุรพลัส
อยู่กับเพื่อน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 
สุพรสสุพรส
เป็นทั้งวันไหมเป็นทั้งวันไหมจะได้นอนรอ
เออไม่แน่ใจอ่ะมันไล่เพื่อนแล้วมันไล่เพื่อนไปแล้ว
เปลี่ยนลงไม้ซ้ายขวาเลยเหรอ
โอ้เพื่อน เพื่อนเพื่อนลงมาไปอยู่อันหนึ่งเมื่อกี้
น่าเปลี่ยนเป็น
โอ้ยเหี้ยเพื่อนดึงกลับมาหาแมทที่เพื่อนลงมาไปอันที่สองแล้ว
นะ
โอ้โหสองอันแล้ว
อืม
โอ้โหไปไม้ยับเลยวะ อะไรวะ
แล้วมันไล่เพื่อนไปตรงกลางแมปแบบมั้งน่ะ
อ้าไล่เพื่อนก็ไล่ไปดิ
เฮ้ยมันลากมันลากเข้าบ้านเล็กมันลากเข้าบ้านเล็ก อย่าพับบ้านเล็กนะอย่าพับบ้านเล็กนะ
เฮ้ย ปั่นไฟอยู่งี้วะเนี่ยอ๋อเพื่อนเพื่อนปั่น
อย่าพับ อย่าพับบ้านเล็กนะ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  my friend my friend อย่าพับบ้านเล็กนะมันอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กมันอยู่บ้านเล็กกับเพื่อนอยู่บ้านเล็กกับเพื่อน
มันอยู่ใกล้ผมอ่ะเพิ่งเสร็จอะมามาช่วยปั่นกันมา
มันอยู่บ้านเล็กมันอยู่บ้านเล็กพี่ไปไม่ได้พี่ไปไม่ได้ มันสู้มัน
เนี่ยอยู่บ้านใหญ่เนี่ยเพิ่งปั่นเสร็จเมื่อกี้พี่นายเหรอ
พี่เพิ่งปั่นเสร็จพี่อยู่ข้างบ้านเล็ก
ฆาตกรกากฆาตกรกากมันเล่นไม่เป็นฆาตกร
ไม่เอาไม่เอาไม่บูลลี่ไม่เอาไม่บูลลี่
ฆาตกรกาก บูลลี่ดิ เพื่อนอย่า อย่าเพื่อนอย่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
โทเทมไงจ้า
เพื่อนอย่าเพื่อนอย่าอย่าเล่นไม้อย่าเล่นไม้ของเราเพื่อนอย่าเล่นไม้ของเรา
<laughs>
เพื่อนอย่าอย่าพับไม้บ้านเล็ก
ในขณะที่คนบางคนกำลังวุ่นวายกันอยู่ก็นั่งชิลไปเรื่อยเปื่อยกับโทเทม
อยู่ไหนอยู่ไหนกัน
คนแย่เลยเนี่ยอยู่เครื่องปั่นไฟอยู่ข้างบ้านอยู่ผมอยู่ข้างบ้านเนี่ยวิ่งมาซ้ายขวาขวาขวาทางขวาวิ่งมาขวาตรงมาเลยตรงมาเลย
อยู่ใน
วิ่งมาผมวิ่งมาผม
ใส่หมวกฆาตกรตัวเดิมปะเนี่ย ใส่หมวกอีกแล้ว
เสร็จแล้วเครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยแตะค่อยแตะกันหิวก่อนหิวก่อน
โอ้
เพื่อนยังไม่พับไม้เลยมีความสุขละ
เครื่องจะเสร็จแล้วอ่ะ ฮีนฮีน ฮีนรีบฮีนก่อนฆาตกรจะมา
ฮีน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ขอบพอดีเลย
ฮีนฮีน ขอแตะ
ฮีนเรียบร้อยแตะเลยแตะเลย
ขอแตะ แตะนิดนึง โอ้
เรียบร้อยไปแล้วกู
ได้คะแนนปั่นไฟทั้งสามสิบนะ
แหว
มีใครไปช่วยไป
ได้
อี
ช่วยเพื่อนหน่อยไปช่วยเพื่อนหน่อย
ฉันไปช่วยเพื่อนแล้วไปปั่นไฟเลย
โอ้มันลงห้องทีเลยเหรอมันลง basement เลยเหรอ
ไปปั่นไฟไปปั่นไฟเลย
เบียดเบนเบียดเบน น้องมาช่วยเหรอ
น้องช่วยแล้ว
Very good very good
อยู่กับ อยู่กับผม อยู่ข้างหน้าผมเลยมันมาดัก โดนแล้วกูโดนแล้วกูมากูเล่นพากูพาเล่นบนบ้านไอสัตว์มา
อยู่บ้านได้ไหม
ไอ้เหี้ยหลง
หลงฆาตกรหลงหรือแกหลง
ฆาตกรหลงฆาตกรหลงโอ้ไม่หลงแล้วมันหลงอ่ะผมไม่เคยเล่นด่านฟาร์มไงผมงง
เอาเวรแล้ว
ว้าใส่หมวกแล้ว
กูเอาด่านมาทำลายน้องเพราะวะเนี่ย
ผมไม่เคยเล่นด่านฟาร์มไงแล้วหูยจุกยากมากเลยบ้านอ่ะ
โดนแขวนด้านบนเลยเหรอ
โอ้โดนขังคนเลยโอ้โหเวลิ
Very
กูจัดเลยอะ
very good ลมเย็นเนาะ
พี่ไม้ไปช่วยน้องดิไปช่วยน้อง
ลมจะแหละ
เดี๋ยวดิมันอยู่แถวนี้
มันอยู่มันอยู่แถวบ้านอยู่เลยใจเย็น
ย่อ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 ปุ๊บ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 เห็นแล้ว
เอ้ยเอ้ยมีดอกไม้ขึ้นด้วยลองลองเสียงดูไหมวะเนี่ย
อย่านะ
อย่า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 
สี่สิบเปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์ไม่มีจริงใช่ไหม
อย่าอย่าอย่า
โชคที่เอามาไม่ได้มีจริงไม่ได้ติดทุกตา อย่างน้อยต้องดิ้น
ไม่ยังอยู่แถวนี้อยู่เลยอ่ะเหมือนมันแคมป์อ่ะ
ต้องดิ้นสักสองสาม
ล่างข้างล่าง
สามรอบอะ
โบโลอยู่ที่ใจ
เทรดให้น้องด้วย
วิ่งไหนวิ่งไหน
นี่มานี่มานี่
มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
ไป มีฉีกฉีกไปนี่มีฉีกฉีกไปนี่ฉีกไปนี่โอเค
ไม่ไม่ฉีกซ้ายเหรอให้ไม่ฉีกซ้ายเหรอ อ๋อให้ไม่ฉีก
ไป
บดโดนสุรบดโดน
ไป
ไปเครื่องก่อนไปถอดหัวก่อนนะ
เอ้ยมันไม่ลดนะ
สาธุสาธุขอถอดออกเลยนะสาธุสาธุ
ยากมากยากมาก
เครื่องนี้เลยนะสาธุสาธุ ไม่ใช
ทำไมไม่ไปเล่นที่อื่นวะมาเล่นเลยตรงบ้านเล็กเนี่ยไม่เข้าใจเลย
่ เฮียจะไปถอดเครื่อง
มันไม่ลดเนี่ย
เครื่อง เออแต่เวลาผมไม่ล้นนะเพื่อนล้มอยู่ไงวะ
ล้มอยู่ข้างบ้านเล็ก
แล้วก็มาปั่นไฟต่อ
อ้าวเพื่อนล้มอยู่ไงมองไม่เห็นวะ
ข้างบ้านเล็กข้างบ้านเล็ก
บ้านเล็กบ้านเล็กอยู่คือตรงไหนวะเนี่ย
เบนเมนเบน
อย่างที่เป็นโดนแขวนอ่ะ
โอ้โห อยู่ใกล้เลยกู กูจะมันถอดหัวใกล้ๆซะหน่อย
ใครดึงเพื่อนได้บ้างครับ นายดึงเพื่อนแล้ว ดึงแล้วก็มันลงมาตายเออ
คิดว่ามันมี Nurse Calling ไอ้สัตว์ เห็นกูฮิวอยู่แม่งเดินผ่านไปมั้ง
โอ้โหโคตรเจ็บ
อะไรรับแทนเพื่อนเหรอพี่
ใช่
สวยงามสวยงาม
ผมอยู่ผมถอดหัวอยู่ตรงบ้านเล็กอะ
เม็ด
อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ว่า
อ่ะแล้วกูไม่ถอดแล้วตรงนี้สัตว์กูถอดไกลๆแล้ว
โอ้โหสวมกระมุกสวมหมวกอีกแล้ว
เอ้ยเอ้ยของผมขึ้นแล้วอ๋อคือสวมสองคนอ่ะจะไม่ขึ้นเว้ยเครื่องคือ
คนถัดไปไงคนถัดไป
อืม
มากกว่า
โอ้โหใครวะเนี่ย
พักก่อน พักก่อน แม่บอกให้พักก่อน
ปั่นไฟยาวๆเลยจ้า
ลงมาช่วยหน่อย
ใครอยู่ข้างๆบ้างบอกฉันที
เอ้ยถอดได้แล้วเว้ย
ไม่เห็นนะตาบอด เพื่อนล้มนะ
แต่ไม่เห็นมันอ่ะ
เพื่อนล้มนะ
ไม่เห็นมันว่ะไม่เห็นมันอ่ะไม่เห็นมันอ่ะ เพื่อโดนไล่เหรอหรือยังไง
ใช่แล้วใช่แล้ว
น้องตาบอดอ่ะไม่เห็น
งั้นผมลงงั้นผมลงมาช่วยเองนะ
ไม่มี
ใช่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 ลงลงไปเลยลงไปเลย
ฉันมาแล้วพี่นายฉันมาแล้วฉันมาแล้วมันอุ้มเพื่อนวะดูก่อน
ไปดึงเลย คุ้มละ
ใครมาน่ะใครมา
คุณพี่คุณพี่หนูมาแล้วคุณพี่
นะฮึไปกันเถอะ
คุณพี่ ฮิวเลยไหมคุณพี่
อาฮิว
ฮิวด้วยกล่องพยาบาลเลยคุณพี่
ตาบอดด้วยเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ยว่าตรงไหนเป็นตรงไหน เนี่ยคิดดูเป็นห่วงเป็นห่วงพี่ไม้ขนาดไหนถึงขนาดไม่ยอมล้มไม้บ้านเล็กอะ
เครื่องตายแล้ว
มันหาพี่ไม่เจอมันหาพี่ไม่เจอมันหาพี่ไม่เจอมันหามันหามันหาไม่เจอนอกจากหาคอเด็ดหรอหายากหน่อยนะ โอ้มันหลงมันหลงมันหลงมันหาไม่เจอมันหาไม่เจอ
ปั่นก่อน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 มาปั่นก่อนบ้านเล็กเอาให้เสร็จ
มันหลงมันหามันหา
ไม่ถอดแล้วเพราะมันไม่มีใครมันไม่มีใครมันยังไม่นับเวลา ค่อยถอด
มันหาไม่เจอมันหาไม่เจอมันกลับมากระทืบอีกแล้วมันกลับมาดื้อแล้วมันหาไม่เจอ มันหาไม่เจอ
พี่ไม้อยู่ตรงไหน
มันหาไม่เจอ
พี่ไม้อยู่ตรงไหน
อยู่อยู่อยู่ที่เครื่องอยู่ที่เครื่อง
เครื่องน้องจะเสร็จแล้วเครื่องน้องจะเสร็จแล้วค่อยแตะเอาปะไงแตะไปเลยวะ
มันวิ่ง
มาแล้วนะมาแล้วนะ
มันวิ่งมันวิ่งมาเล็กมาเล็กมาเล็กมันวิ่งไปแล้ว
เอาย่อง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 ย่อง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 เอาย่องย่องย่อง
กูไม่เจอทุบเครื่องอะทุบเครื่อง
โย โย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  โยเยี่ยว เยี่ยว
พี่นายพี่นายดึงมันออกมาจากบ้านเล็กดิ ดึงไปยังมันตามพี่นายปะ
ตามตาม ไม่ตามไม่ตามไม่ตาม
เฮ้ยมันหาไม่ไม่เจอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ตามมันหาพี่ไม่เจอพี่นาย
สวน
หาพี่ไม่เจอ
ตลกเลย
นายหยุดนายหยุดอยู่ไหนวะ
มันหาพี่ไม่เจอพี่นาย
ต้องต้องนั่งในไร่เฉยๆอ่ะมันมันตาไม่ดี ลาลาลาแล้ว ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยใครล่างมาบ้านเล็กอาจจะซ่อมบ้านเล็กสักหน่อย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ลากลากไปเล่นเอง
โอ้ยแม่งถูกเครื่องว่ะเฮ้ยใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ติด
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ติดตามเลยตามเลยตามเลย
ค่อยติดได้ปะค่อยติดได้ปะช่วยก่อนได้เปล่า
ไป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 
โอ้ยหัวจะระเบิด
งั้นติดแล้วนะงั้นติดเลยนะ
ติดเลยติดเลย
หัวจะระเบิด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 
มาแตะมาแตะพี่หน่อยมาแตะพี่หน่อยมันกลับกลับมาอุ้มแล้วกลับมาอุ้มแล้ว
ไม่น้องน้องตาบอดน้องมองไม่เห็นเลยว่าพี่อยู่ตรงไหน
อ่าผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่ มัน
น้องเปิดประตูเลยน้องเปิดประตูเลยก็ได้
พี่ให้พี่นายไปเปิดก็ได้ให้พี่นายไปเปิดก็ได้
นายนายเจาะประตูไม่ได้นะนายต้องไปปลด
โอ้ย
เอา นายไปปลดนายไปปลดนายไปปลดหัวก่อน
เอ้ย มันเดินกลับมาบ้านเล็กมิกวิ่งช่วยนะมิกช่วยนะ
ช่วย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 
แม่ใส่หมวกกันทั้งคู่เลยนะ หมวกสวยดีนะ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
บา
กลับมาแล้ว
ย
เครื่องนี้ขอเถอะเครื่องนี้เถอะอันนี้
อย่าบะ ไปไปไป มันซ้ำพี่แน่เลยว่ะเดี๋ยวเทรดแม่งเลยว่ะ
ไม่ถ้าออก ถ้าออกได้ออกไปเลยนะว่าพี่เจอท่อละ ออกได้ออกเลยพี่เจอเจอท่อเจอท่อ
โอ้ยไม่ใช่อันนี้โอ้ย
ประตู ประตูอยู่ไหนวะประตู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 
อันไหนวะ
มันไล่ผมเหรอ ไม่เสียงหัวใจขึ้นไม่อยู่เลยมันไล่ผมมันไล่ผมผมมาดักประตูมาดักประตูถอยไปใครมาใครวิ่งมาถอยไป ใครวิ่งมาพี่นายถอยไปมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงประตูมันดักประตูมันมันดักประตูเปิดประตูเลย อ้าวไม่ไม่มีใครเปิดประตูเลยเหรอถอดหมวกกันหมดเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่พี่ต้องถอดหมวกก่อน
น้องน้องวิ่งมาตรงบ้านเล็กเดี๋ยวพี่เปิดให้เดี๋ยวพี่ออกไม่ได้นะ จุกไปก่อนจุกไปก่อน
มัน เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันดักประตูอ่ะแม่งไปดักประตูเลยเมื่อกี้อะ
อ้าอาจะโต
อยู่อยู่อยู่
ว้าว
อยู่กับพี่นายพี่นายอยู่ไหนวะ
ว้าว
ตาบอดอ่ะมองไม่เห็นอ่ะพี่นายอยู่ไหนอ่ะ
น้องกลับมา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 
ประตูนี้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 
น้องกลับมา นายตายแล้วเบอร์
ไม่ไม่ไม่
อยู่ไหนวะพี่นาย
เฟสไหน
ประตูแรกประตูเนี้ยประตูประตูที่ที่แกวิ่งวิ่งวิ่งพามันมา
โอ้ประตูนั้นเลยเหรอไกลจังวะโอ้โห
โอ
คนละป้ระตูเลย
ย ก็คือหมวกอะมันอยู่ตรงนี้ไอ้หมวกที่พี่จะถอดได้อยู่ตรงนี้
โอ้บ้านเล็ก
เวนมาก
เปิดประตูเลยปะเนี่ย
เดี๋ยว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 
เฟสสองเฟสสอง
เป็นสองเหรอช่วยช่วยนะช่วยนะช่วยแล้วเปิดทิ้งไว้เลยป่ะเอาปะ
เปิดไว้เก้าเก้าเปิดไว้เก้าเก้าแล้วค่อย
ไม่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 
เปิดมีโนวันเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่ไม่
อย่าอย่า อย่าอย่าเปิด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 
ยังไม่เปิดยังไม่เปิดผมยังไม่ได้เปิด เอาไงให้ผมแทงเปล่าให้ผมแทงเปล่า
ไม่ไงมันต้องหาที่ถอดหมวกก่อนมันออกไปทั้งสภาพหมวกไม่ได้ไงประเด็นอ่ะ
อ๋อ
พี่ล้มวะพี่ล้มวะ
โหล้มหมดเลยอ่ะ
พี่ล้มพี่ล้ม ออกไปได้อะ
เอา เอาไงดีอ่ะล้มหมดเลยสองคนเลยเหรอ
ให้น้องออกเลยไหมหรือยังไง
มา ซุ่มดึงนายไหมอ่ะ
ดึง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 พี่ก็ได้
ไปไปไปดึงนายก่อนไปดึงนายก่อน
ผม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 เดินอะไรเขาพออยู่ มันเดินมันเดิน
มันก็น่า มันมันมันก็น่าแคมป์แหละ
มันกลับมาหาพี่นายแล้วแหละมันกลับมาหาพี่นายแล้วผมแทงเองผมแทงเอง ไป เอ้ยมันตามพี่นายไอ้เหี้ยผมผมวิ่งไปช่วยผมวิ่งไปช่วยพี่ไม้
มันไม่ โอเคโอเคโอเค
มันตามพี่นายมันตามพี่นาย
ตามจริงอะ
โอ
ตามจริงอะมันไม่ควรทำนายอยู่แล้วไง
้
อืม
น้องน้องน้องเปิดตัวเลยน้องเปิดตัวเลยเปิดตัวเลยเปิดตัวเลย ต้องเปิดประตูแล้วก็ออก
ประตูไหนอะประตูอยู่ตรงไหน
มันตามผมมันตามผมอ่ะมันตามผมอ่ะ
หลังบ้านเล็ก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 
หลังบ้านเล็ก
ประตูเก้าเก้าแหละดึงออกไปเลย
พี่นายพี่นายถึงไหนแล้วอ่ะ พี่นายพี่นายเยอะปะ
พี่คานอยู่พี่คานอยู่โอ้โหไกลเลยว่ะ
ผมมันอุ้มมันอุ้มอ่ะมันอุ้มอ่ะเฟดพี่นายตายแล้วนี่หว่าใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ออกเลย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  ทำได้อย่างเดียว
ออกไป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 ออกออกออก
ชี้ชี้ไม่ได้อยากชี้มันมากเลยนะ
เฮ้ยพี่ไม้ออกท่อเลยไหมอะตรงเนี้ย
เออพี่พี่ไม้พี่พี่ไม้เห็นหลุมแล้ว อืมพี่ไม้เห็นท่อแล้ว
ไหนวะ
แต่นายตายก็ไม่สงสารนะ
ธรรมดา ธรรมดา มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
สงสารเนี่ย